ซินเจียยู่อี่ ซินนี่วัดชายซินเจิ้ง อยู่อี้ชินเหนียนฟาไฉ แปลเป็นไทยก็ขอให้มีความสุข ขอให้ร่ำขอให้รวยเฮงเฮงเฮงประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ซินเหนียนไคเลอร์ซินเหนียนไคเลอร์ ขอให้มีความสุข ในวันปีใหม่ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวิเชียรบ้านทุ่งพาคุณผู้ชมมาร่วมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยเชื้อสายจีน หรือสุขสันต์วันปีใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ในโอกาสปีใหม่ในวันตรุษจีนซึ่ง วันตรุษจีนก็ประกอบไปด้วยสามวันด้วยกันก็คือวันจ่ายวันไหว้ และก็วันเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าตรุษจีนแปลว่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ เทศกาลฤดูใบไม้ผลิหรือขึ้นปีเพาะปลูกใหม่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น วันจ่ายก็คือวันก่อนสิ้นปีนั่นเองนะครับชาวไทยเชื้อสายจีน ต้องไปซื้ออาหารผลหมากรากไม้เครื่องเส้นไหว้ต่างๆ ก่อนที่ร้านจะปิด หยุดยาวๆนะครับเพราะฉะนั้น ตอนค่ำ ก็จะมีการจุด นะครับก็จะมีการจุด ธูปอัญเชิญเจ้าที่ก็คือตี ตีจู้เอียนั่นเองนะครับเจ้าที่ตีจู้เอีย ให้ลงมาจากสวรรค์เพื่อรับการสักการะบูชาของเจ้าบ้านนั่นเองนะครับ นั่นคือความหมาย ทีนี้ส่วนในส่วนของ อวันไหว้นะครับ ในส่วนของวันไหว้ก็คือไหว้ตอนเช้ามืดไหว้ตอนสายและก็ไหว้ตอนบ่ายนะครับวันไหว้ก็คือวันสิ้นปี ซึ่งจะมีการไหว้สามครั้งก็หมายถึงไหว้ตอนเช้ามืดนะครับไหว้ไปเล่าเอีย ตอนเช้ามืดก็จะไหว้ ไปเล่าเอียนะครับเครื่องเครื่องไหว้ก็จะมีเนื้อสัตว์สามอย่าง ก็คือหมูเป็ดไก่หมูเห็ดเป็ดไก่ประมาณนี้นะครับส่วนถัดมาตอนสายๆก็จะไหว้ ไปเป้ป้อ ไหว้ไปเป้ป้อนะครับก็คือ ไหว้บรรพบุรุษ พ่อแม่ญาติพี่น้อง ที่ได้ถึงแก่กรรมไปแล้วนะครับเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีของลูกหลานที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับตามความเชื่อของพี่น้องชาวจีนนะครับ ต่อมาตอนตอนบ่ายก็จะเป็นการไหว้ไปห่อเฮียตีนะครับไปห่อเฮียตีเพราะฉะนั้นเครื่องสังเวยเส้นไหว้ ก็จะมีขนมเข่ง ขนมเทียน ขนมเผือก นะครับ จะมีการจุดประทัด เพื่อไล่สิ่งชั่วร้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมของวันวันเที่ยวนะครับ
ในส่วน
หรือวัน ตรุษจีนก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือวันนี้นะครับ ก็คือวันขึ้นปีใหม่ของคนจีนนะครับ คนจีนก็จะพาลูกหลานครอบครัวไปเที่ยวไปเยี่ยมญาติพี่น้องตามสถานที่ต่างๆ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ บางคนบางครอบครัวก็จะลูกลูกก็จะจัด วันตรุษจีนให้นะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น ครอบครัวของขออนุญาตนะครับ ครอบครัวของรองศาสตราจารย์ฟองเกิดแก้ว คุณยุวดีเกิดแก้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์อาจารย์กนกวดีพึ่งโพทอง ก็ จัด วันตรุษจีนให้กับคุณพ่อคุณแม่และก็ญาติพี่น้อง เพื่อความบันเทิงความสนุกสนานประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการรักษาจารีตประเพณีที่ได้สืบทอดกันมายาวนานนะครับคุณผู้ชมครับ ซินเฉียยุอีซินนี่วดชายซินเจิ้งหรูอี้ชินเหยียนควาเฉย ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ขอให้มีความสุข ขอให้ร่ำขอให้รวย แล้วก็เฮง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  สวัสดีครับ